สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ YouTube ทั่วโลกนะครับ วันนี้เบสทำสาคูนะครับนี่ซื้อสาคูมานะสำเร็จแบบอ่าไม่ใช่สาคูที่เป็นแท้ๆนะครับ เป็นสาคูที่เราทานกันทั่วไปเนี่ยแหละ
คนไป เหลืออีกประมาณสิบสองนาทีอ่ะเบสเฮ้ย
นะ เรา ต้มน้ำนะครับ แล้วก็ อ่า น้ำเดือดนะครับสิบนาทีนะแล้วก็
สิบนาทีใกล้พอแล้วเหลืออีก
เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่นะครับ ในน้ำเย็นนะ นะครับ ให้เขาให้เขาที่ว่าเขาเป็นตาเนี่ย เดี๋ยวเขาจะกลายเป็นแบบเป็นเป็นขาวปกตินะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้มต้มไปเลยกับพวกอ่าน้ำตาลน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาจะเป็นไตนะครับ ข้างในจะเป็นไตขาวๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมไตเขาขาวๆข้างในเนี่ย นะ มันจะไม่ดูไม่ดูไม่น่ากินนะครับ เดี๋ยวเราไปแช่ในน้ำ อ่าเย็นอุณหภูมิปกตินะครับ ในขั้นตอนต่อไปเนาะ แล้วก็เบสมีอีกเมนูหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะไปใส่ด้วยกันก็คืออ่ามันนะครับ มันบวชนะ เดี๋ยวเบสให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับ มันบวชนะ เดี๋ยวเรามากินกับอ่า สาคูนะครับ ที่เบสกำลังต้มเนาะนี่หอมมากเลยนะครับ ทำแบบง่ายๆนะ ทำทานที่บ้านนะครับ โอเค เปิดน้ำเย็นนะครับ ไว้นะ เดี๋ยว สาคูเสร็จนะครับ เราเราตักลงมาแช่ไว้นะครับ นะให้ไตข้างในหรือเขาเรียกว่าตากบเนี่ย ให้มันใสนะครับ ไม่ให้เป็นไตอยู่ข้างในเนาะ อ่าหลังจากที่เรา ต้มไปสิบนาทีนะครับ นี่เขาก็จะ อ่า นี่นะครับ ตัวเม็ดสีขาวเนี่ยมาขาวเล็กนะครับเขาก็จะ เริ่มเป็นวุ้นนะครับ แต่ข้างในมันยังเป็นไตอยู่เนาะเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ไว้ในนี่นะครับ น้ำเย็นแบบนี้นะ ใส่ลงไปได้เลย อย่างนี้นะครับ เพื่อนๆก็ช้อนเอานะครับ ช้อนเอาตรงนี้ นะครับ นะแม่ปิดไฟเลย อ่านี่นะครับ ช้อนเอา หรือว่าใครมีกระชอนก็ ตักมาใส่นะครับเนี่ยโอเค เดี๋ยวเบสขอทำตรงนี้ก่อนครับ อ่า หลังจากที่เราต้มสิบนาทีเรามาใส่อย่างนี้เลยนะครับ ในน้ำอุณหภูมิปกติ หรือน้ำเย็นนะครับ นะ เขาก็จะ เริ่มไอ้นี่นะครับ ไตข้างในที่เป็นตากบเนี่ย เขาจะหายไปนะเพื่อนๆนะ อ่าโอเค เดี๋ยวเราแช่ไว้นะครับ เรามาดูขั้นตอนต่อไปกัน อ่า หลังจากที่เรา ต้มเสร็จนะครับ นี่สาคูของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ อันนี้เบสเอามาตักใส่ลงในน้ำตาลนะครับ เบสเคี่ยวน้ำตาลแล้วก็มาใส่นะ เพื่อให้เขาหวานๆนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะตัก ตัวนี้นะครับ มันเชื่อมของเรา มันบวช นะ ตักใส่ถ้วยนะครับ มันเชื่อมนี่คือต้มใส่น้ำตาลกับกะทินะ อันนี้เป็นมันที่บ้านเบสเองนะครับ แล้วเราก็ตัก ตัวสาคูนี่ นี่ นี่ที่เบสสอนต้มไปนะครับ นี่ตักลงไป อืม ดูเพื่อนๆน่าทานไหม แล้วก็ราดด้วยหัวกะทินะครับ อันนี้เบสก็เคี่ยวมาเหมือนกัน โอ้ เสร็จแล้วครับ อ่ะอีกนิดนึง อืม เสร็จแล้วนะครับ นี่ น่าทานไหม โอเคนะครับ วันนี้เบสมาสอนทำ อ่า ต้ม วิธีต้มสาคูนะครับ นะ ทำทานได้ที่บ้านแบบง่ายๆนะครับ โอเค เดี๋ยวไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ที่ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ